โอ้สลิดหลายครับพี่น้องผม มื้อนี้มากับทีมงานเมียจมครับพี่น้องผม มาแล้วเอา อื้อ มาแล้วพี่น้องผม เห็นบ่พี่น้อง โอ้ผุด <laughs> ยกลอยเลยครับผม โอ้ มันป่ามันรกเนาะพี่น้องเนาะ มาอีกแล้วครับผมผุดผุดพี่น้องเออ สุดยอด มันมานครับพี่น้องผม สวัสดีครับพี่น้องผมสวัสดีปีใหม่สุขหูสุขคนครับพี่น้องผมสวัสดีผู้ชมทุกท่านครับผม ก็
สวัสดีครับ
มา
มาแล้วเดี๋ยว
ตกปลาสลิดกับ นาสุ ของแสบอีสานชาแนล มาเปิดหัวด้วยปีใหม่ครับพี่น้องผมปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองเด้อครับพี่น้องผม ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับพี่น้องมาซ้ำหมาย ไอ้จากต่อจากคลิปที่แล้วครับผมมาพี่น้องผมสิมีแต้มบ่ครับผมไปครับผมมาครับพี่น้องผมติดตามชมเบิ่งครับผม เอาแล้วพี่น้องมันอยู่ไกลแน่ครับผม เบิ่งสิมีแต้มบ่พี่น้อง พูดละมองเป็นน้ำพูดแล้วครับผม ขั้นที่ตกระยะ เจ็ดจุดสอง ครับพี่น้องผม เจ็ดจุดสอง เมตรเออปลาตกใจครับพี่น้องโอ้สลิดหลายครับพี่น้องผม สลิดหลายอยู่ครับผมไม้ มันก็ตั้งกล้องบ่ได้ครับพี่น้องผม มันน้ำหลายอยู่ครับผม ยังยัง ยังหัวซ้อหลายอยู่ครับพี่น้องผม ในกล้องอาจสิบ่เห็นเนาะพี่น้อง ติดตามชมเบิ่งครับผม มื้อนี้มากับทีมงานเมียจมครับพี่น้องผม มาแล้วเอา อื้อ มาแล้วพี่น้องผม เห็นบ่พี่น้อง โอ้ผุด <laughs> ยกลอยเลยครับผม โอ้ มันป่ามันรกเนาะพี่น้องเนาะอือ เอาครับผมเก็บเก็บครับพี่น้องผม ครับพี่น้องผมมีแต่ป่าปรือครับพี่น้องผม แต่แต่มันเป็นหนองอยู่กลางๆครับพี่น้อง ป่าปรือมันก็ตกยากแน่อยู่ครับผมแต่ก็สลิดหลายอยู่ครับพี่น้องผมมาติดตามชมต่อครับผม ติดตามชมต่อครับพี่น้องผม อืมปลาสลิด แต่มันก็ บ่ทันได้มาหลายเลยพี่น้องผมนี่ แต่ก็มาหลายแล้วล่ะครับผม สลิดธรรมชาติเด้อพี่น้อง ไปซื้อเอานี่แพงเด้อครับผม สลิดสลิดธรรมชาติครับผม มีแต้มอยู่บ่พี่น้อง อ่าอีกแล้วครับผมพูดพูนพี่น้องเออ สุดยอด มันมานครับพี่น้องผม ครับลอยฟ้ามาอีกแล้วเพราะว่ามันมันค่อนข้างรกเนาะพี่น้องเนาะ ใส่งามนี่พี่น้องผม เออใส่งามครับผมมันมานเก็บครับพี่น้องผม นี่ครับผมมามากับทีมงานครับพี่น้องผม
ไม้ไหมครับ
หมายใหม่มาซ้ำหมายใหม่ตอน ต่อจากคลิปที่แล้วครับพี่น้องผม มือนี้มากับทีมงาน ทีมงานเมียจม
เหยื่อมันหมู เหยื่อมันหมูครับผม
ของ เหยื่อมันหมูหมักรสดีครับพี่น้องผม วิธีเกี่ยว
เกี่ยวให้
ชิ้นน้อยๆครับพี่น้องผม
กินน้อยๆเสียงเบ็ดแน่น้อยครับ
ไปติด
ส่วนเบ็ด
ติดตามชมต่อครับพี่น้องผม
ส่วนเลยครับ
นี่นาสุเพิ่นก็มีช่องอยู่ครับพี่น้องผมของแสบอีสานชาแนลครับพี่น้องผม ติดตามชมต่อครับพี่น้อง ยังมีลุ้นอยู่ครับผม ลุ้นกันยาวๆพี่น้อง อืมบ่อยู่ครับผม ยังกินเรื่อยๆพี่น้องผม เหยื่อนี่ก็วิธีเฮ็ดเหยื่อผมก็ทำคลิปไว้แล้วพี่น้องลองเข้าไปหารับชมเบิ่งครับผมเหยื่อเด็ดเด้พี่น้องนี่ มันหมูหมักรสดีครับผม ลุ้นกันยาวๆครับพี่น้องผมมื้อนี้ โอ้ยุงก็หลายครับพี่น้องผม โอ้ยุงกัด ดึงทุ่นแล่นเลยครับพี่น้อง อืมบ่อยู่ครับผม
กินจิ๋วหลาย
โอ้หลุดพี่น้องโอ้ยเสียดายครับผมเอาไหมพี่น้องผม หลุดหลุด ปลากินหาวขนาดครับพี่น้อง บ่อยู่ ไหมครับผม
อู้ แห้งคักดอกไหม
ใจเย็นๆครับพี่น้องผม มันตก ข้าวเดียวเด้พี่น้องได้ตัวนี่ สลิดมันบ่คือปลาอื่นครับผม ปลาอื่นตกใช้เวลาแน่ครับพี่น้อง ปลาสลิดตกแป๊บเดียวครับผม เอาลุ้นกันยาวๆครับผม สิมานส่ำใดพี่น้องผมมื้อนี้เปิดปี เปิดหัวปีหกเจ็ดครับผม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้องผมปีใหม่ สิมานบ่เอาติดตามชมเบิ่งครับผม อืมไม่ ยังบ่อยู่ครับพี่น้องโอ้ยเสียดายครับผม ครับพี่น้องผม ยังมาเรื่อยๆครับพี่น้องผมเก็บครับผม มาอีกแล้วครับพี่น้องผม อู้ กินไว้ครับพี่น้องเก็บครับผม ครับพี่น้องผมกสิสรุปผลงานแล้วครับพี่น้องผมมาเบิ่งครับพี่น้องผมก็พอได้เติบอยู่ได้พี่น้อง ได้หลายเติบอยู่ครับพี่น้องผม ของทีมงานของโอ้หลาย ครับพี่น้องผมมันมัน ก็สิได้ขอโตกลับแล้วครับพี่น้องผม ทีมงาน มันครับผมสุดยอด กับไม้ ธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม ครับพี่น้องผม
ยอดครับสุดยอดมันนี้ครับ
ก็สิได้ขอโตกลับแล้วครับพี่น้องผมก็มันอยู่ได้ครับผม นั่นละตามที่ให้เบิ่งแล้วครับพี่น้องก็ ขอบคุณพี่ๆน้าๆที่เข้ามารับชมครับผม ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้เด้อครับพี่น้องผมไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ครับ
มันมัน